สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ รถ ค่ายคนบ้านะครับ Suzuki GSX R1000R นะครับ L7 นะครับ ปี 2017 นะครับ คันนี้ทะเบียนแท้นะครับ โอนทุกขนส่งนะครับ สภาพโดยรอบนะครับ นี่สภาพสวยๆเลยนะครับ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับ หน้า 18 ใสนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เดี๋ยวราคาบอกท้ายคลิปนะครับ ดูสภาพโดยรอบก่อนนะครับ ชุดสีสวยๆเลยนะครับ ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับ แรลลี่นะครับ ชุดสีสวยๆเลยนะครับ มี quickshifter นะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มี quickshifter ครับ ทั้งขึ้นและลงนะครับ ยางหลังยังเหลือๆนะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนานนะครับ โซ่ RK นะครับ สเตอร์ RK นะครับ ท้ายสั้นนะครับ ของแต่งนะครับ ท้ายสั้นให้นะครับ ไฟเลี้ยวหลังนะครับ ท่อแต่ง Austin Racing นะครับ เป็นสลิปออนนะครับ ปลายไทเทนะครับ ภาพสวยๆเลยนะครับ ภาพเครื่องนะครับ คันนี้ไม่มีช้ำนะครับ ครับ แผงคอสวยๆนะครับ ชุดหน้าสวยๆ ชุดสีด้านข้างนะครับ ยังสวยนะครับ ของแต่งมีบ้างเล็กน้อยนะครับ พอสวยงามนะครับ การลอยถังนะครับ เคเบิลวูฟนะครับ มีชิวหน้าแต่งนะครับ กระจกนะครับ ภาพสวยๆเลยนะครับ กาดหม้อน้ำแต่งนะครับของ evotech นะครับ กาดหม้อน้ำกาดออยแต่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ เครื่องใสๆแห้งๆนะครับ คันนี้ของเดิมมีให้ครบหมดเลยนะครับ เราฟังเสียงท่อนะครับ ดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งมาอยู่ 22,786 กิโลนะครับ คันนี้ผมเทสให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ Traction Control โหมดใช้ได้ปกตินะครับ Traction Control ปรับ 10 ระดับนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ โหมด ABC นะครับ ปรับได้ปกตินะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ อันนี้กด สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องเย็นๆนะครับ 15 องศานะครับ สตาร์ทครับ เสียงเครื่องหอบๆเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เริ่มเบานะครับเดี๋ยวรอสักพักนะครับ จะเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะครับ มีรอยตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ รอยบ้างเล็กน้อยนะครับเจ้าของเก่าเขาไปทำสี ตรงนี้มานะครับ ผมมาขัดออกนะครับ เป็นสีส้มผมขัดออกเลยมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มีรอยด้านท้าย นะครับ รอยชุดสีเล็กๆน้อยๆนะครับ ไฟนะครับ ไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับ ต่ำไปสูงนะครับ ไปต่ำไปสูงนะครับปกตินะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ ภาพชุดสีสวยนะครับ ก็สวยเลยนะครับ เสียงท่อลั่นๆนะครับเพราะๆนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ออกเครื่องเงียบๆเลยนะครับ โอเคนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้อยู่ 439,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เครดิตดีจัดเต็มเลยนะครับผม ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ เจมส์บิ๊กไบค์นะครับ 0942264675 นะครับ มาดูมาลองขี่กันได้นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับ